ที่เรียนไปในช่วงต้นนะคะว่าวันนี้คำถามหลักของเราในรายการก็คือว่าทำไมต้องมีการประกาศขึ้นราคาพลังงานนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ประกาศมาก่อนหน้านี้นะคะอยู่กับดิฉันในวันนี้นะคะฟังมุมมองดูนะคะจากทางนักวิชาการด้านพลังงานคุณรุ่งชัยจันทสิงห์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะถามแบบชาวบ้านเลยว่าทำไมต้องขึ้นราคาพลังงานพลังงานนี่แปลว่ามีน้ำมันแล้วก็มีก๊าซธรรมชาติ
ใช่
ทำไมต้องขึ้นฮะเอาก๊าซธรรมชาติก่อน
เอาก๊าซธรรมชาติก่อนเอาเฉพาะตัวแยกเป็นสองส่วน
ค่ะ แยกเป็นสองส่วนก็คือ LPG กับ
ก็คือส่วนของ LPG
NGV นะคะค่ะ
NGV นะ เดิมทีเนี่ยทางนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมานะฮะ ผมจะสังเกตว่าทุกรัฐบาล ไม่ว่าจะมาจากพรรคไหน
ค่ะ
นโยบายเรื่องพลังงานนี้ก็จะคล้ายๆกัน
คือ
เหมือนจะเหมือนกันเดินแบบเดียวกัน ก็คือจะมีการปรับขึ้นราคาแล้วก็ใช้เงินกองทุนเนี่ยเข้ามาสนับสนุนหรืออุดหนุนราคาแก๊ส
ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นหลายคนยังไม่ทราบว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยคืออะไรแล้วมีไว้ทำอะไรคะ
ครับผม ตัวกองทุนน้ำมันเนี่ยจุดประสงค์หลักก็คือเอาไว้รักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมัน เวลาราคาน้ำมันตลาดโลกนี้ผันผวน
ค่ะ
ก็จะเอามาช่วย อุดหนุนให้ราคาไม่ผันผวนมาก
อ๋อคือถ้าเกิดมันสูงปรี๊ดขึ้นมาอย่างสมัยพลเอกเปรมเป็นนายกฉันจำได้ว่าตอนนั้น
สูงขึ้นไป ใช่ครับหรือ มีเหตุความสงคราม
คือรักษาสมดุลเสถียรภาพ
นะครับ รักษา ของราคาน้ำมัน
ค่ะ
นะทีนี้ก็แต่ตอนระยะหลังนี้ก็จะมีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน
ค่ะ
เพื่อเอาไปอุดหนุนกลุ่มผู้ใช้อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มผู้ใช้แก๊ส LPG กับ NGV
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องไปศึกษาว่าใครเป็นคนใช้บ้างใช้เพื่ออะไรเหตุใดถึงต้องเหตุใดประชาชนอยู่ๆเนี่ยใช้น้ำมันถึงกลับไปใช้แก๊ส LPG NGV
ค่ะ
เราก็ต้องไปหาเหตุผล
ค่ะ
นะผมย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วอย่างดูในกราฟนี่นะฮะ
ค่ะ
ปีที่แล้วมติครม.เนี่ยให้ขึ้นราคา LPG ภาคครัวเรือน
LPG ก็คือก๊าซหุงต้ม
ก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือน
ค่ะ
เดือนละ50 ตังค์เป็นระยะเวลา1ปี ก็จะขึ้นไปที่24 บาทกิโลละ24 บาท82 สตางค์นะฮะคือขึ้นทุก50 ตังค์ต่อเดือน
ค่ะ
ขึ้นแล้วก็จะมีขึ้นมาถึงประมาณสักเดือนมีนาเมษาเนี่ย มันก็จะราคาเท่ากับรถยนต์ตอนนี้อยู่ที่
ก็คือ NGV นะคะ
ไม่ใช่ตัว LPG
อ๋อ LPG ของรถยนต์ค่ะค่ะ
ที่ใช้กับภาครถยนต์ คือรถยนต์ขึ้นมาก่อนหน้าแล้วนะฮะ
ค่ะ
รถยนต์ก็จะซื้ออยู่ที่ซื้อขายที่ราคา 21.38 ช่วงนั้นมีการชุมนุมทางการเมืองก็ทำให้ครม.นี้ประชุมไม่ได้
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ขึ้นรถยนต์พร้อมๆกับครัวเรือนไม่ได้ครัวเรือนก็เลยเดินหน้าไปต่อ
มาทันภาครถยนต์
มาอยู่ที่เดือนพฤษภาก่อนที่จะมีการ
ค่ะ
รัฐประหาร แล้วทางคสช.ก็สั่งให้หยุดการขึ้น ภาคครัวเรือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเพราะฉะนั้น
กลับไปตรงนั้นนิดหนึ่งว่าทำไมตอนนั้นรัฐบาลถึงตัดสินใจขึ้น LPG ภาคครัวเรือนฮะ
การขึ้น LPG ภาคขึ้นทั้ง LPG ภาคครัวเรือนและขนส่ง
ค่ะ
ไปที่ 24.82 บาท โดย มีเหตุผลว่าเพื่อสะท้อนต้นทุน
ค่ะ
ที่โรงแยกก๊าซที่ ตันละ550เหรียญ
ค่ะ
ต่อตันนะคือแปลงเป็นเงินบาทนะฮะอันนี้คือในอดีต คือตอนนี้ก็ยังมีผลอยู่มันทำให้ณเวลานี้นะฮะมันมีปัญหาก็คือดูจากกราฟตรงนี้นะฮะกราฟตรงนี้เราจะเห็นว่า
ค่ะ
ราคา LPG นะฮะภาคครัวเรือนกับขนส่งเนี่ยมันห่างกันอยู่ 1.25 บาท
หลังจากที่ทางคสช.สั่งให้ระงับการขึ้นนะคะ
สั่งให้หยุดการ LPG มันก็เลยทำให้ภาค
ค่ะ
ครัวเรือนเนี่ยสูงกว่าขนส่ง
ค่ะ
บาท25 สตางค์ตามที่รัฐมนตรีท่านจะขึ้นเนี่ยก็คือขึ้น step แรกนะฮะคือขึ้นให้ภาคขนส่งอย่างเดียว
ค่ะ
เพื่อให้เท่ากับครัวเรือนให้เท่ากันให้ราคาเท่ากันเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการลักลอบการเอา LPG ไปขายระหว่างภาค
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาที่มันต่างกันที่มันเหลื่อมกันอยู่เนี่ยทำให้วัตถุประสงค์ของการใช้อย่างเช่นแทนที่จะใช้ในภาค
ครับ
ครัวเรือนก็ไปใช้ในขนส่งซะ
อันนั้นนั่นคือในอดีต
นั่นคือในอดีตนะคะ
นั่นคือในอดีตที่ครัวเรือนต่ำกว่า ขนส่งแพงกว่าก็เวลามันจะเกิดการทุจริตในระดับผู้ประกอบการ
ค่ะ
อย่างเช่นณเวลานี้ราคา LPG ภาคขนส่งถูกกว่าบาท25 สตางค์
ค่ะ
ผู้ประกอบการที่ทุจริตก็จะซื้อก๊าซ LPG นะเข้าไป ในปั๊มแต่จริงๆอาจจะลอกๆส่งขายให้กับครัวเรือน
อ๋อ
ซึ่งมีส่วนต่างอยู่บาท25 สตางค์
ค่ะ
อันนั้นคือปัญหาหนึ่งซึ่งผมเห็นด้วยที่จะให้ราคาเท่ากัน
เพราะว่าจะได้แก้ปัญหาเรื่องของการใช้ผิดประเภทแล้วก็การลักลอบไปใช้แบบไม่ถูกตามจุดประสงค์ใช่ไหมคะ
การลักลอบ ครับ ใช่ใช่ แต่ก็จะมีเสียงสะท้อนมาว่าเห็นด้วยให้ราคาเท่ากันแหละแต่ทำไมไม่ลดครัวเรือนให้เท่ากับขนส่ง
อ๋อแทนที่จะ
ขึ้น
ขึ้นทำไมไม่ลดลงมา
ลดลงมาได้ไหมอันนั้นคือภาคประชาชนที่มีการตั้งคำถามในกลุ่มปฏิรูปพลังงานว่า
ค่ะ
ลดลงเท่ากันได้ไหมล่ะ
ค่ะ
คือศึกษากันใหม่ก่อนปฏิรูปก่อนแล้วค่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการขึ้นราคา LPG กับ NGV เนี่ยเพื่อแก้ปัญหากองทุนนะกองทุนที่ติดลบนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูว่าใน
ตอนนี้เราติดลบอยู่เยอะไหมคะ
ก็ประมาณปีหนึ่งถ้าตัวเลขที่เป็นข่าว น่าจะอยู่ประมาณ 6-7 พันล้าน
ถ้างั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาปรับขึ้นแล้วไม่ปรับลงให้เท่ากัน
ปรับขึ้นเพื่อให้ได้เงินเข้ากองทุน
ใช่ค่ะแต่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่ามีบางส่วนบอกว่าถ้าจะให้มันเท่ากันเห็นด้วยแต่ควรจะปรับลงดิฉันกำลังจะคิดต่อไปว่าที่เขาต้องปรับขึ้นเพื่อให้เท่ากันเนี่ยเพราะว่ามาชดเชยกองทุนน้ำมัน
นะฮะ ก็ใช่อยู่แต่มันมีวิธีแก้ปัญหา
ค่ะ
มากกว่าที่จะให้ขึ้นหรือลงนะฮะอย่างเช่นในอดีตที่เรามีข้อมูลเนี่ยที่นำเสนอในคณะกรรมาธิการเนี่ยปีหนึ่งเราจะกองทุนที่ต้องเอาไปอุ้มที่ติดลบเฉพาะส่วนที่เป็น
ค่ะ
LPG ก็ประมาณสัก 3-4 หมื่นล้านนะฮะ
ต่อปี
ต่อปีเฉพาะในส่วนของ LPG แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดเขาจะ ติดลบขนาดนี้นะหมายถึงว่าผู้ใช้ LPG ภาคครัวเรือนขนส่งอุตสาหกรรมเนี่ย เขาก็มีการเก็บเงินเข้ากองทุนด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะทำให้กองทุนติดลบอยู่
ค่ะ
แต่มันก็ไม่พอพอไม่พอก็ต้องไปเก็บจากผู้ใช้น้ำมันเบนซิน
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นอันนี้คือการแก้ปัญหาเรื่องกองทุนระยะแรก
ค่ะ
นะฮะอย่างผมอธิบายตอนนี้อันนี้จะเป็นโครงสร้างราคาน้ำมันนะฮะ
จะเล็กไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าค่ะ
เล็กไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นโครงสร้าง ของสนพนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นที่ผมแปลภาษาไทยให้เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ ทีนี้ถ้ากลับมาคำถามแรกที่ฉันได้ถามอาจารย์ไว้เนี่ยก็คือว่าทำไมต้องขึ้นราคาพลังงานคำตอบของอาจารย์ในส่วนของก๊าซธรรมชาติ LPG NGV ก็คือขึ้นมาให้มันเท่ากันนะคะเพื่อป้องกันการใช้แบบผิดประเภทแล้วก็เพื่อที่จะเอาเงินมาเข้ากองทุนน้ำมัน
ใช่ครับ
พูดอย่างนี้เนี่ย คนที่ประกอบการในธุรกิจขนส่งอย่างเช่นรถโดยสารสาธารณะนะคะหรือว่ารถแท็กซี่เนี่ยก็เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วรถแท็กซี่ออกมาบอกว่าถ้าเกิดจะต้องขึ้นแบบนี้แท็กซี่ก็เดือดร้อน เรามองไปข้างหน้าว่าถ้าสมมติเราจะเป็นต้องขึ้นจริงเนี่ยแนวทางที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของคนที่ต้องมีภาระใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมีทางออกไงบ้างคะอาจารย์
แยกก่อนแยกกลุ่มผู้ใช้ก่อนถ้าเป็นLPG
ค่ะ
เนี่ยถ้าเป็นรถ LPG ส่วนใหญ่จะเป็นรถบ้าน ก็มีอยู่ประมาณสัก 1,500,000 คัน
ค่ะ
ส่วน NGV เนี่ยก็จะมีทั้งรถบ้านและรถแท็กซี่ แต่ว่ารถแท็กซี่นี่จะเยอะกว่ารถบ้านนี่จะไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ
นะฮะทีนี้กลุ่มที่ใช้ LPG เนี่ยก็จะเป็น รถยนต์บ้านทั่วๆไปซึ่งการขึ้นมาเท่านี้ฮะขึ้นมาบาท25 สตางค์เนี่ย ต่อกิโลนะฮะถ้าเป็นลิตรก็หาร2ประมาณ 1.8 นะก็จะขึ้น ไม่ถึงบาท ผมคิดว่าไม่ได้รับผลกระทบมากมายเพราะยังไงเนี่ยราคาเขาซื้อ LPG เนี่ยก็ถูกกว่าราคาน้ำมัน
ค่ะ
ที่เขาจะต้องไปเติมเบนซิน
ค่ะ
95 เบนซินแก๊สโซฮอล์ทั้งหมดคือถูกกว่าคือผลกระทบกับผู้ใช้รถยนต์เป็นบุคคลธรรมดานี่จะน้อยส่วน NGV เนี่ยมันก็จะกระทบกับกลุ่มหนึ่งที่ใช้ รถแท็กซี่ซึ่งเขาก็มองว่าถ้าขึ้นมา1บาทเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนของเขาสูงขึ้นซึ่งเขาทางกลุ่มแท็กซี่นี่ก็จะมองว่าเขายังไม่ได้รับการปรับมิเตอร์นะฮะ
แสดงว่ากลุ่มที่เดือดร้อนและอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือก็คือกลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่
อีก คือกลุ่ม แท็กซี่นะฮะแล้วก็รถรับจ้าง
ค่ะ
ที่ใช้ NGV ส่วนมันก็ยังมีแท็กซี่กลุ่มหนึ่งก็ใช้ LPG ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีอยู่ นั่นก็คือรัฐบาลก็ต้องไปแก้ปัญหาว่าจะช่วยเขายังไง
ค่ะ
นะฮะซึ่งเขาเสนอว่าถ้าขึ้นราคาก๊าซเขาก็ขอปรับมิเตอร์ด้วย
อืม
อันนี้รัฐบาลก็ต้องตัดสินใจส่วน NGV จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้คือรถบรรทุก
ค่ะ
อันนี้รถบรรทุกขนาดไหนซึ่ง ซึ่งผลกระทบเขาก็มีแต่ผมมองในทางกลับกันว่า NGV ที่ใช้เนี่ยมันถูกกว่าน้ำมันดีเซลอยู่แล้วนะฮะคือการที่เขาลงทุนไปเนี่ย เพื่อใช้ NGV เนี่ยมันถูกอย่าง น้ำมันดีเซลตอนนี้ลิตรละ30 บาท
ค่ะ
ในขณะที่ NGV เนี่ยในแถวกรุงเทพเนี่ย10 บาท 50ถ้าระยะห่างออกไปก็ขึ้นตามค่าขนส่งก็อาจจะ12 บาท13 บาท
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะบริหารจัดการได้ ในเรื่องของค่าขนส่งนะฮะเพราะว่าก็ต้องรับสภาพว่าราคาดีเซลก็ต้องปรับขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้มองในแง่ของการเก็บเงินเข้ากองทุน
อืม
คือรัฐบาลนี่ คืออยากจะเก็บเงินเข้ากองทุนเพื่อให้ผู้ใช้ LPG เนี่ย รับภาระมากขึ้น
ค่ะ
ก็คือเก็บเงินทั้ง NGV ด้วยเพราะว่ากองทุนเนี่ยสนับสนุน NGV ด้วย นะครับแต่ว่าตัว
แต่ว่ารับภาระ LPG มากกว่า
LPG ก็เขาก็เก็บเงินเข้ากองทุนด้วย
ค่ะ
นะแต่ว่าผู้ใช้ LPG เนี่ยเยอะกว่าเพราะว่ามีทั้งอุตสาหกรรมด้วย มีครัวเรือนด้วยแล้วขนส่งแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มปิโตรเคมี
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยเขาใช้เยอะกว่า
อืม
นะฮะถ้าเรามีกราฟ ให้ดูนะครับ
ค่ะ
อันนี้ฮะ อันนี้เป็นกลุ่มผู้ใช้
ผู้ใช้ LPG
LPG เนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ
LPG ที่เราผลิตได้ในประเทศเนี่ย มัน40ประมาณ47เกือบ 50%
เอาไปใช้ในกลุ่มที่ผลิตปิโตรเคมีค่ะ
อันนี้คือจากโรงแยกก๊าซก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่ปิโตรเคมีก่อนตาม
ค่ะ
มติกปช.ที่อนุญาตให้ใช้ในปิโตรเคมีกับครัวเรือนก่อนเพราะฉะนั้นปิโตรเคมีเขาจะใช้ก๊าซจากอ่าวไทยนี่ก่อนมันก็เลยทำให้ก๊าซไม่พอ
อืม ค่ะ
ก็เลยต้องนำเข้ามาพอนำเข้ามามันก็ต้องมีปัญหาเรื่องกองทุนน้ำมันที่ต้องไปชดเชยการนำเข้า
ค่ะ
ซึ่งการเติบโตเนี่ยมันเติบโตไปพร้อมๆกัน
อืม
ทั้ง LPG ภาคขนส่งและปิโตรเคมีก็คือโตพร้อมๆกันถามว่าทำไมขนส่งเติบโตเพราะว่าน้ำมันแพง
ใช่
ถามว่าทำไมน้ำมันแพงเพราะว่าเราเก็บเงินเข้ากองทุน
อืม
แต่ปัญหาอีกอันหนึ่งซึ่งไม่ค่อยได้รับการแก้ไขหรือ
ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะคะเพราะว่าประเด็นเรื่องของการขึ้นราคาพลังงานเราพยายามจะคุยในส่วนของ
นำเสนอ ใช่ครับ
ก๊าซธรรมชาตินะคะซึ่งก็มีทั้ง NGV แล้วก็ LPG แต่ว่าเรื่องของพลังงานยังมีเรื่องของน้ำมันด้วยนะคะซึ่งก็จะมีการปรับขึ้นในส่วนของดีเซลเช่นเดียวกันนะคะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันรวมถึงการพยายามที่จะหาทางออกแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ต้องรับภาระเพิ่มขึ้นจากการปรับขึ้นราคาครั้งนี้สักครู่กลับมาติดตามค่ะ